นะครับขอบคุณเฮียเปียกซอเจี๊ยบนะครับ แล้วก็ขอบคุณเฮียทศพลนี่ แล้วก็ ลูกสาวนะครับของเฮียเกาแล้วก็ขอบคุณเจ้าของสถานที่ด้วยนะครับที่เพื่อเฟื้อ หน้าร้านนะครับ เฮียชาญชัย นะครับจากห้างเพชรทองยินดี นะครับห้างเพชรยินดีครับ นะครับ แล้วก็ขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่นะครับอสจรนะครับขอบคุณท่านผู้กำกับสนชนะสงครามนะครับท่านสนองแสงมณีครับ ครับผม นะครับติดตามชมกันต่อครับท่านผู้มีเกียรติครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านสารวัตรทีด้วยนะครับ
ชมกันต่อครับกับผลงานของลูกชัยมงคล เจ้าพญามังกรเงินได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม เพื่อนำแสงสว่างให้กับเหล่ามวลมนุษย์ พวกผีปีศาจที่ปกคลุม ทำความเดือดร้อน องค์เจ้าแม่กวนอิมจึงสั่งให้เจ้าพญามังกรเงินนั้น นำโคมไฟ เพื่อส่องแสงสว่าง เปิดทาง ให้กับเหล่ามวลมนุษย์นั้นมา ความสง่างามครับกับทีมงานของ คณะสิงโตมังกรทองลูกชัยมงคล ขอบคุณพี่น้องสิงโตทุกคณะครับทีมงานของคุณอ๋อเล้ง
ครับ
สิทธิ์พระแก้ว ขอบคุณศิษย์หลวงปู่บุญมีขอบคุณเจ้ายักษ์พระการ นะครับขอบคุณลูกเจ้าแม่กวนอิม
ครับ
ความยิ่งใหญ่ครับ บารมีขององค์เจ้าพ่อหนู และบัดนี้ อัญเชิญเจ้าพญามังกรใต้ล่า ความยิ่งใหญ่ของเจ้าพญามังกรทอง ใครมีกล้องโทรศัพท์ ใครมีกล้องโทรศัพท์เตรียมตัวนะครับ ใครมีกล้องโทรศัพท์เตรียมตัว สิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมหามงคล